วัดวาอารามเด่นดีสุขี ชี้ให้ใจ อบอุ่น วัดป่าประดูมีญาติโยมมาทำบุญสาธุชนรวมเกื้อหนุน ทุนทานพระครูโสภิตปัญญากรคณะสงฆ์และกรรมการขอบคุณท่าน ทุกคน ญาติโยมหญิงชายเมืองระยองพี่น้องตำบลท่าประดู ญาติธรรมอำเภอเมืองหญิงและชายทุกผู้ น้อมนำใจเชิดชู บูชา สาธุชนใกล้ไกลบ้านและวัดพัฒนารวมใจมาทำบุญ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านและวัดจึงคู่เคียงกันไป พระธรรมนำจิตใจทั่วกันพระเณรมีคำพรเทศสอนนานวันจงสุขสันต์ เจริญ พร วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านและวัดจึงคู่เคียงกันไป พระธรรมนำจิตใจทั่วกันพระเณรมีคำพรเทศสอนนานวันจงสุขสันต์เจริญ พร
พ้องศรัทธารวมมาทำบุญ มาวัดแล้วอบอุ่น ร่วมบุญพุทธบูชา ไหว้พระพุทธไสยาสน์พระนอนตะแคงซ้ายแน่นหนา พี่น้องบูชาญาติโยมเข้ามาเลื่อมใส ยึดเหนี่ยวใจหญิงชายทั่วลา พ้องชนประชาเข้ามาขอพรวอนไหว พระพุทธไสยาสน์คู่วัดสถานานไกล พี่น้องเลื่อมใส พระนอนตะแคงซ้ายบูชา พ่อค้าแม่ขาย ขอโชคชัยให้มีกำไรขายค้า โชคลาภนำพา ปวงประชา มาพึ่งบารมี ขอเชิญชวนเข้ามากราบไหว้ มีพระอยู่ในใจ ร่มโพร่มไทรมากมี กราบไหว้บูชา วัดป่าประดู่แดนธรรมสุขี กุศลมากมีสุขสีด้วยบุญสุนทาน พ่อค้าแม่ขาย ขอโชคชัยให้มีกำไรขายค้า โชคลาภนำพา ปวงประชา มาพึ่งบารมี ขอเชิญชวนเข้ามากราบไหว้ มีพระอยู่ในใจ ร่มโพร่มไทรมากมี กราบไหว้บูชา วัดป่าประดู่แดนธรรมสุขี กุศลมากมีสุขสีด้วยบุญสุนทาน 200 กว่าปีเป็นที่พึ่งพาทางใจ ศูนย์รวมจิตใจชาวไทยเป็นวัดหนึ่งในโบราณกาลมา วัดป่าประดู่พระอารามหลวงปวงชนศรัทธา200 กว่าปีมีมา อยุธยากรุงเก่าแดนบุญ พระครูโสภิตปัญญากรพัฒนารุ่งเรืองรองเจ้าคณะอำเภอเมืองสืบสานต่อเนื่องเทศสอนห่วงใย ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองรุ่งเรืองก้าวไกลพี่น้องระยองเลื่อมใส รวมแรงร่วมใจญาติโยมศรัทธา ได้มาไหว้กราบพระนอนตะแคงซ้ายแล้วพาสุขใจ พระนั่งพุทธปางป่าเลไลพระพุทธประทานอภัยเลื่อมใสบูชา พระพุทธพลานใจ อวยชัยให้เงินทองไหลมา หลอดโบสถ์เสริมดวง ชะตา บูชาบุรพาจารย์ทั้งปวง เชิญชวนร่วมงานสืบสานนานปีประเพณีงานบุญบวชเนรทดแทนคุณ ถวายเป็นบุญแด่องค์ในหลวง บวชภาคฤดูร้อน ขั้นตอนมีมาทั้งปวง2 เมษาบุญใหญ่หลวงพระเนรทั้งปวงเจริญพรญาติโยม เชิญชวนร่วมงานสืบสานนานปีประเพณีงานบุ บวชเณรทดแทนคุณ ถวายเป็นบุญแด่องค์ในหลวง บวชภาคฤดูร้อน ขั้นตอนมีมาทั้งปวง2 เมษาบุญใหญ่หลวงพระเณรทั้งปวงเจริญพรญาติโยม
ป่ากว้างใหญ่ ในถิ่นฐาน แดนโบราณ ควรเชิดชู วัดนี้ป่าประดู มีผู้รู้เป็นตำนาน ป่ากว้างใหญ่ ในถิ่นฐานแดนโบราณควรเชิดชู วัดนี้ป่าประดู มีผู้รู้เป็นตำนาน วัดป่าประดูเมืองระยองคือแดนทองในโบราณสมัยอยุธยา มาก่อนการมีตำนานสืบสานมา เป็นวัดร้างคราก่อนมาอยู่ในดงป่าประดูกว้างใหญ่ ต่อมามีพระภิกษุเข้าไปปฏิบัติกรรมฐานใน ดินแดนนี้นา มีชื่อนามพระอุปชาเทียนได้มาแวะเวียนบำเพ็ญศีลภาวนาญาติโยมเลื่อมใส รวมใจศรัทธาแผ่วทางแนวป่าสร้างกุฏิถวาย รวมใจฟื้นฟูบูรณะขึ้นมา แล้วตั้งนามว่าวัดป่าเลไล สืบกา นานมาจึงเปลี่ยนชื่อใหม่วัดป่าประดู่นั้นไซ ในปัจจุบัน วัดป่าประดู่มีเจ้าอาวาสหมุนเวียนบุรพาจารย์ผัดเปลี่ยนเวียนมาต่อกันองค์หนึ่งนั้นนาพระอุปชาเทียนท่านปฐมเจ้าอาวาสนั้นสร้างสรรค์สืบสาย องค์สองพระอธิการเหลือองค์สามพระประหลัดทัตสี่พระครูสมุทรสมานคุณสืบสายหรือหลวงพ่อแย้วอดีตเจ้าคณะเมืองก่อนใน ญาติโยมเลื่อมใส รวมใจบูชา องค์ที่ห้าพระครูสมุทรสมานคุณหรือหลวงพ่อแอวอินทสุวรรณโนนันนา อดีตเจ้าคณะจังหวัดระยองก่อนมาพี่น้องศรัทธาบูชามิขาด องค์ที่หกพระเหลงธรรมเทโร สืบสานนานโครักษาการแทนเจ้าอาวาสองค์เจ็ดพระราชอริยคุณาทานหรือเจ้าคุณลำมหาสุวรรณโนสืบสานต่องานวัดวา องค์ที่แปดพระเทพคุณาทานเจ้าอาวาสสืบสานต่องานนานมา หรือเรียกเจ้าคุณอภัยอภโยนันนา อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ระยอง องค์ที่เก้าพระครูโสภิตปัญญากรหรืออาจารย์ชาวลิตชตังกโรสืบครองรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดระยองพัฒนาเรื่องรองในปัจจุบัน เป็นตำนานสืบสานคงอยู่วัดป่าประดู่จวบจนทุกวันญาติโยมศรัทธาถ้าประดู่ผูกพันพระเนรร่วมกันสืบสานนาน มา
ขอย้อนกล่าวเล่าขาน ตำนานเนื้อ ของ ให้ญาติพี่น้องลูกหลาน ได้ศึกษา พระครูโสภิตปัญญากร ที่ผ่านมา ผู้สืบธรรมนำพา แห่งอา ราม เกิดที่ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองมีพี่น้องรวมท้อง กัน8 คน คนที่สี่นั้นหรือ ก็คือตนบนเส้นทางกสิกรรม ตรากตรำมาโยมพ่อขี้แม่ใจ วงไทยพดุงนามสกุลอันเรืองรุ่ง ในวงศา พระครูโสภิตบวชทดแทนคุณบิดามารดา วัตพงในนั้นนา บ้านเกิดตนพระครูพิทักษ์บูรเขต เป็นอุปัชฌาย์บวชแล้วเราเรียนศึกษา สู้อดทน จบนักธรรมเอกมา ดังใจตนมีจิตใจคิดค้น บนวิชา จบปริญญาตรีหนุวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย2521ย้ายมาจำพรรษา สถานใน วัดป่าประดู่ตำแหน่งไหน ผู้ช่วยเจ้าอาวาส2530รับตำแหน่งเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดระยองสองสมัยที่ครองมิได้ขาด2544เป็นเจ้าคณะตำบล ทั้งโยมญาติมารับพรมิขาด ด้วยเลื่อมใส ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส วัดป่าประดู่ อารามหลวงเฟื่องฟู และก้าวไกล ได้สร้างสรรค์พัฒนา อันยิ่งใหญ่ กุฏิรับรองพระเณรผู้ใหญ่ วิจัยกุล กุฏิเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา วิหารแหลมทองสร้างมา บารมีบุญ พระวิหารบูรพาจารย์สถานบุญหอปฏิบัติธรรมไทยเพชรกูลสร้างหนุนไว้ศาลาการประเรียนพระเทพคุณาทานท่านสร้างสรรค์ วัดป่าประดู่พร้อมพรัน อันสดใส ยังเป็นสำนักปฏิบัติธรรม อันยิ่งใหญ่ แห่งที่หนึ่งใน จังหวัดระยองปัจจุบันพระครูโสภิต ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอในแห่ง เมืองระยอง วลีธรรมคำพร สอนญาติพี่น้องทำดีได้ดีเถิดพ้องชาวประชา มวลพี่น้องมากมี มาชื่นชมมวลญาติโยมสาธุชน มาศรัทธาญาติธรรมมวลมิตร และศิษย์หา ร่วมใจกันร่วมมา มุทิตา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
คัจฉามิ
ยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ จารา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระ
สมาธิยา
เราจะทำพิธีตรงนี้เลยเราไม่ต้องลงไปแต่มาแต่เราถือสายสิญจน์ ร้อน
มีวันเวลาเลิกยกเสาเอก ไม่ต้องลงไปข้างล่างเลย
เดียวเอาไป
เดี๋ยวมาถึงเอาไปหลวงพ่อ ไปให้
ทุกท่านมายืนต่อกันเลยนะครับยืนต่อกันเลยนะครับ ครับ ออกมาข้างนอก จับสายสิญจน์ไว้นะครับเราร่วมกันทุกท่านเลยนะครับได้มีโอกาสร่วมกันเดินชัยสมภาร ได้เวลาเป็นอุดมมงคลแล้วนะครับจะประกอบพิธี ยกเสาเอก
วังตวังวิชโย โห ติชยาสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเส ปตวิโภ คะเล อภิเสมโนกัมมังปฏิทิเต ปทา ขินาปทาขินา โห หิช นา อาคาปโต ปโม ตติสุนัง
สมุทรสงครามประกวดร้องเพลงลูกทุ่งและแข่งทำอาหารชมรางวัลมากมายและก็สนุกกัน 22 ตุลาคมนี้ 10 โมง
ท่านที่ถือ ม้วนสายสิญจน์ม้วนต่อกันมาเลยนะครับ
ครับก็ได้เอาเรื่องเอาใจนะวัดอาคาร วายากลับมาจากญี่ปุ่นพอดี เชิญท่านวายา พอเจเสร็จก็ไป วายามาขอบคุณ คณะเจ้าภาพทั้งหลายแต่วันนี้ มี ก็เป็นอันว่าในการทำพิธี นะปฏิบัติธรรมผู้รักษาศีลอุโบสถ คุณโยมผู้รักษาศีลอุโบสถนั่นก็พระเดียวนะ อาตมาก็เห็นว่าทุกสิ่งวันวิสาขบูชาหลังจากเวียนเทียนเสร็จเรียบร้อยบรรดาญาติโยมที่มาร่วมเวียนเทียนก็จะได้ร่วม ด้วยแจ้งโยมนะ ตัวแทน คุณ โยมพี่นวล ให้ครบเก้า โยมประภัยไม่ต้องนั่งนะโยมประภัยไม่ต้องนั่งนะ โยม โดยเฉพาะองค์สุดท้ายนะโยม หลวงพ่ออุกิจเพชรรัตน์นะเจ้าของโครงการหมู่บ้านเพชรรัตน์เลควิว โครงการใหญ่โต แต่ว่าลามาบวช1 เดือนโยม แต่แล้วก็รับกฐินด้วยว่าจะเสร็จวันที่28ลาสิกขาวันที่28มาเลยบอกว่า หลวงพ่ออยู่ที่2 วันรับกฐินพระราชทานด้วยวันที่31ท่านก็ตกลงกันเมื่อเช้านี้ อย่างที่ว่าพื้นไม้เนี่ยเป็นไม้กุหลาบแดงนี่ท่านสั่งมาจากประเทศแอฟริกา มาหมดที่ ร้านไก่ สร้างทำอย่างนี้นะ เชิญโยมนั่งเลยตั้งใจรับพร
เวปันโยนังเปตานังอุปกัปติ มิจตุปา จันโทปันนรโสยถา มณิโชติระโสยถา
วันตรายโย สุขีภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏฐาพระพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภะคันตุสัพพะเท
วัดวาอารามเด่นดีสุขี ชี้ให้ใจอบอุ่น วัดป่าประดูมีญาติโยมมาทำบุญสาธุชนรวมเกื้อหนุน ทุนทานพระครูโสภิตปัญญากรคณะสงฆ์และกรรมการขอบคุณท่าน ทุกคน ญาติโยมหญิงชายเมืองระยองพี่น้องตำบลท่าประดู ญาติธรรมอำเภอเมืองหญิงและชายทุกผู้ น้อมนำใจเชิดชู บูชาสาธุชนใกล้ไกลบ้านและวัดพัฒนารวมใจมา ทำบุญ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านและวัดจึงคู่เคียงกันไป พระธรรมนำจิตใจ ทั่วกันพระเณรมีคำพรเทศสอนนานวันจงสุขสันต์ เจริญ พร วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านและวัดจึงคู่เคียงกันไป พระธรรมนำจิตใจ ทั่วกันพระเณรมีคำพรเทศสอนนานวันจงสุขสันต์ เจริญ พร